ม่วงอกล่อง แล้วก็มะม่วงสามฤดู แล้วก็มะม่วงแก้วขมิ้น ดู ต้นนี้นะ เธอน่ารักมากเลย เธออยากจะมีช่อมากเลยนะคะ แต่เราจะไม่เก็บไว้เยอะนะคะ ถ้าเขาติดลูกมาเนี่ย เพราะว่าเขาเพิ่งจะปลูกได้ปีเดียวนะคะ Thank you, thank you so much, thank you my friend. ตาลายกันไหมคะ เดี๋ยวหนูจะไปตั้งอยู่ที่เดียวแล้วให้เห็นแต่ลูกแตงเนาะ หนูพาพี่ๆมาชมกลัวว่าพี่ๆจะบอกว่ามาวันไหนก็จะได้เห็นแค่แตง3ลูกนี้นะคะ แตงทั้งสวนเลยนะคะพี่ๆ น้องแมวยิ้ม ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เนี่ยคุณยายเทพ ทางนู้นก็มีอีกนะ อันนู้นก็เป็นมะละกอ มะละกอก็เป็นมะละกอ ว่าแล้วจะอวดเนาะ อยากอวด มะละกอ อันนี้เป็นโกโก้นะ ดูนะ ต้องปูกระเบื้องให้แตงดูทุกคน ถ้าไม่ปูแบบนี้นะ รับรองไม่ได้กิน <laughs> ตอนนี้ก็จะเป็นรกๆหน่อย ขอให้แตงหมดรุ่นก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นต้น เขาเรียกลูกอะไรนะ ลูกท้ออ่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ เราต้องเอาเปื้องปูอย่างนี้เลยนะคะ มะตูมไข่เรียกชื่อก็เรียกไม่ถูก นี่นะคะ นี่ก็อีกหนึ่งลูก เดี๋ยวเราต้องเตรียมเอากระเบื้องปูนะคะ ตาลายกันบ้างไหมพี่ๆ โอ้ยพี่ลาย สวัสดีค่ะ นี่มะตูมไข่นี่หนูก็เอามาจากบึงกาฬเลยนะจ๊ะ เขาเอาลูกมันมาให้กินจากบึงกาฬแล้วหนูก็มาเพาะได้นะคะ ได้มะตูมไข่2ต้นนะคะ อยู่นู่นต้นหนึ่ง แตงคุมหมดแล้วนะคะ เออใช่ใช่ใช่นั่นแหละ หนูเอามาจากบึงกาฬเนี่ย หนูเรียกไม่ถูกไง เนี่ย เอามาเพาะเมล็ดแล้วก็ได้2ต้นนะคะ รกมากเลยนะคะ ดูขมิ้นขาวหนู ขมิ้นขาวหนูก็ โอ้ยอยู่นี่อีกลูกนึง เธอยังอยู่ดีไหม โอ้ ลูกนี้อีกหนึ่งลูก เดี๋ยวเราจะต้อง เดี๋ยวเอากระเบื้องมาลองเขานะคะ ลูกนี้อีกหนึ่งลูก ป่าแตงหนูรกมากเลยนะคะพี่ๆ เพราะว่าเรากำจัดวัชพืชไม่ได้เนาะ พอแตงเริ่มโตแล้วเราจะกำจัดวัชพืชไม่ได้ ขอบคุณนะคะ สังเกตดูนะคะว่าทำไมมีผีเสื้อมาบินเต็มเลยเพราะเราไม่ได้ใช้วัชพืชอะไรนะ ไม่ใช้ยาหรือสารเคมีใดๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแปลงทดลองแบบรกๆเลยนะคะ Hello my friend Hello my friend Thank you my friend Thank you so much นะคะ Welcome to Thailand สาวเมืองสิงห์Aree Channel นะคะ นี่ดูมะละกอหนู มะละกอต้นเล็กๆก็ติดเยอะแล้วนะคะ คือไอ้กอนี้น่าจะเก็บไปแล้วนะคะ กอนี้เก็บผลผลิตไปแล้วรอลูกเล็กๆที่เขาจะโต อันนู้นก็เป็นกล้วยน้ำว้า น้ำว้าขาวเตี้ย นี่ก็เป็นฝรั่ง ฝรั่งไส้แดง ฝรั่งกิมจู แล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง แล้วก็ท้ายสุดนั่นก็เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ Thank you Thank you my friend Thank you Thank you so much Welcome to Thailand สาวเมืองสิงห์Aree Channel นะคะมะละกอเนาะ papaya ป๊อกป๊อก <laughs> มะละกอหรือว่า papaya ป๊อกป๊อกนะคะ มะม่วงต้นเล็กๆนี่ก็เป็นมะม่วงที่หนูเพาะเม็ดนะคะ มะม่วง3ฤดูกับมะม่วงน้ำดอกไม้ที่เพาะเม็ดนะคะ เดี๋ยวพอหมดแตงรุ่นนี้แล้วเราก็จะทำความสะอาดให้พื้นที่เราโล่ง แล้วเราก็จะกำจัดวัชพืชแบบถาวร ตอนนี้เราไปเจอแตงไว้2ลูก ที่เราจะต้องไปปูกระเบื้องให้เขา วันนี้พามาปูกระเบื้องให้แตงนะคะ เนี่ยลูกเนี้ยประมาณ3กิโลคุณยายเทพ ลูกนี้ประมาณ3กิโลนะคะ